นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 180 สเกาคอลเลอร์อีกตัว เวเนย การเคลื่อนไหวที่ดังออกมาจากทางด้านหลังทำให้สีหน้าของควางซางแปรเปลี่ยนไปจนยากที่จะบรรยายออกมาได้ ถึงแม้ว่าความสามารถในการรับรู้ของควางซางนั้นแข็งแกร่งมาก แต่กลับไม่ได้สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังคืบคลานเข้ามาทางด้านหลัง ไม่เพียงแค่นี้ หลังจากที่ได้ยินเสียงเสียดทานเข้ามาใกล้ตัวแล้ว ความรู้สึกบีบรัดที่ยากจะพรรณนาออกมาได้ก็กดทับอยู่บนตัวของควางซาง แรงกดทับที่น่ากลัวนี้ มากกว่าเมื่อครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับซาดาโกะในตอนแรกก็ได้กดทับจนทำให้ควางซางหายใจไม่ค่อยออกราวกับถูกภูเขาทับไว้จนไม่สามารถหมุนตัวได้ และในตอนนั้นเอง เสียงแหบพร่าของจิ๊กซอว์ก็ดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน
คนจำนวนมากใช้ชีวิตโดยไม่รู้จักความซาบซึ้ง แต่ดูเหมือน จะยกเว้นนาย ฉันเข้าใจ นายเคยเห็นความตายมามากมาย ดังนั้น ไม่ว่าใคร ก็ล้วนเข้าใจคุณค่าของชีวิต ดีมากจริงๆ ความตายคืองานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ แต่นายในตอนนี้ ไม่ได้อยู่ในรายชื่อเทียบเชิญของฉัน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้น ก็ลาก่อน
หลังจากนั้น เสียงแรงเสียดทานของรถสามล้อนั้นก็ค่อยๆห่างไกลออกไป และในเวลาเดียวกัน ความรู้สึกบีบรัดที่กดทับไว้ราวกับภูเขาลูกใหญ่ก็มลายหายไปเช่นกัน การล่าถอยไปของความกดดันนี้ทำให้ควางซางพ่นลมหายใจยาวๆออกมา และในเวลาเดียวกัน ก็สัมผัสได้ถึงลมพัดเย็นๆจากแผ่นหลัง หลังจากนั้น ควางซางก็หันกลับไปมองด้วยความระมัดระวัง แต่กลับไม่เห็นสิ่งใด แม้กระทั่งบนพื้นดินที่เปียกนุ่มก็ไม่ปรากฏร่องรอยใดๆ ราวกับว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เป็นเพียงแค่ภาพมายาเท่านั้น เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ฮวางซางก็หันไปมองทางด้านคลังเก็บของหลังนั้นอีกครั้ง แต่หลังจากนั้นเขากลับตื่นตระหนกตกใจขึ้นมา ที่นั่น ไม่มีสนามหญ้าและคลังเก็บของอะไรทั้งนั้น มีเพียงแค่ป่าไม้ที่หนาทึบเท่านั้น ทั้งนั้น ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ มันคืออะไรกัน ความฝัน ไม่ ไม่ใช่ความฝัน ความรู้สึกบีบรัดเมื่อสักครู่ไม่มีทางผิดพลาดอย่างแน่นอน ทั้งนั้น ก็น่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อ แต่ถึงขั้นสามารถสร้างจุดเชื่อมต่อขึ้นมาได้ ดูเหมือนศักยภาพของจิ๊กซอว์ที่แท้จริงในวันสิ้นโลกคนนี้จะไม่ธรรมดาซะแล้ว ยังดี ที่เขาไม่ได้ลงมือจัดการกับตนเอง เมื่อนึกถึงการเคลื่อนไหวก่อนหน้านั้นฮวางซางก็อดที่จะรู้สึกเย็นสะท้านขึ้นมาในใจไม่ได้ หลังจากนั้นก็พุ่งพรวดไปข้างหลังโดยไม่ได้หันกลับไปมองและตรงไปยังโรงพยาบาลในเมืองทันที สถานที่แห่งนี้ เขาไม่อยากอยู่แม้แต่วินาทีเดียว ในตอนที่ฮวางซางไล่ตามหลี่เฉิงนักฆ่ามือใหม่ไป จนกระทั่งพบกับจิ๊กซอว์สุดท้ายกลับหนีรอดไปได้นั้น ฝ่ายตัวลั่วเองก็ได้ติดตามคนของเทพสวรรค์อสูรพิภพเหล่านั้นมาถึงตำแหน่งของเป้าหมายที่ทำนายไว้แล้ว และสิ่งที่เกินกว่าพวกเขาคาดการไว้ก็คือ ที่นี่ไม่มีอะไรที่พิเศษ อีกทั้งยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆทั้งสิ้นด้วย มีเพียงแค่ภูเขาลูกเล็ก ที่ไม่ถือว่าใหญ่มากนักลูกหนึ่ง และในเวลาเดียวกัน ภูเขาลูกเล็กนั้นก็ยังมีถ้ำขนาดใหญ่อีกด้วย สัญญาณบ่งชี้ว่าภายในถ้ำ เมื่อเห็นถ้ำภูเขาที่มืดมิดแห่งนั้น เอียนเชง ชายใส่แว่นได้ขยับกรอบแว่นเล็กน้อย ก่อนพูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าเขาจะหลบเข้าไปในนี้ อย่างส่งเอียนเชง พวกนายพาอสูรพิภพไปเตรียมการซุ่มโจมตี เราจะปิดทางเข้าออกของภูเขาลูกนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของเอียนเชง ชิเชียวก็ขมวดคิ้วขึ้นมา ฮากาโฮะ นายเตรียมการอยู่ที่นี่กับฉัน รอให้พวกเขาวางแผนเรียบร้อยซะก่อน จงจำไว้ ทุกคนต้องระวังตัวมากๆ ถึงแม้ว่าเมื่อดูจากเหตุผลแล้ว เป้าหมายในตอนนี้น่าจะไม่มีศักยภาพที่แข็งแกร่งมากนัก แต่ว่ากันว่า หลังจากที่เขาออกจากบริษัทไปก็ได้เอาอาวุธลับออกมาไม่น้อยเลยด้วย ดังนั้น ทุกคนก็อย่าชะล่าใจโดยเด็ดขาด อีกอย่าง เมื่อพูดถึงตรงนี้ ในตาของชิเชียวก็อดที่จะฉายแววสงสัยขึ้นมาไม่ได้ เทพเจ้าหมาอี้เคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นว่า เป้าหมายนั้นมีสัมผัสที่ไวต่อกลิ่นอายของเอชโพดำแต่ตอนนี้เอชโพดำก็มาอยู่ใกล้มากขนาดนี้แล้ว แต่เขากลับไม่เคลื่อนไหวแต่ยังไง ต้องมีบางอย่างไม่ธรรมดาแน่ๆ จะกังวลมากเกินไปทำไม กลัวว่าเขาจะก่อกบฏเหรอ เมื่อเห็นท่าทางหวาดระแวงของชิเชียว ฮากาโฮะจึงได้หัวเราะเยาะเย้ยออกมา ต้องให้ฉันพูดไหมว่าผู้หญิงอย่างพวกเธอ เอาแต่ลังเลไม่กล้าตัดสินใจ จนไม่เป็นอันทำอะไร สัญญาณก็บอกว่าอยู่ในถ้ำ ก็แค่เข้าไปดูในถ้ำก็รู้แล้วปะ ถ้ามันแอบดักซุ่มอยู่ล่ะ เมื่อได้ยินคำพูดของฮากาโฮะ ชิเชียวก็ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา จะดักซุ่มแบบนั้นได้ยังไง อีกอย่าง ถ้าเจ้านั่นเก่งมากขนาดนี้ ก็คงจะหลบหนีไปแล้วสิ ฮากาโฮะยิ้มอย่างเย็นชาออกมา วางใจเถอะ ฉันรู้ว่าเธอกลัว ดังนั้นเดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปเอง เธอโอเคไหม <laughs> ตามนั้น ชิเชียวยิ้มออกมา จากนั้นก็พูดขึ้นว่า แต่จำไว้ว่านายเป็นคนอยากเข้าไปในถ้ำเอง ดังนั้นถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมา นายต้องรับผิดชอบ จะผิดพลาดอะไรกันเล่า ฮากาโฮะชำเลืองมองไปทางชิเชียว เธอมัวแต่อืดอาดชักช้ายืดยาดอยู่แบบนี้ ถ้าเจ้านั่นหนีไป คนที่รับผิดชอบก็คือเธอ เมื่อเห็นฮากาโฮะและชิเชียวดูเหมือนจะแกงแย่งชิงดีกันและกัน ในตาของตัวลั่วก็ฉายแววเยาะเย้ยออกมา ภายใต้สถานการณ์ที่แม้แต่ข้อมูลก็ไม่รู้ ศักยภาพของศัตรูก็ไม่รู้นั้น คนเหล่านี้ยังจะกล้ามาเล่นแบบนี้อีก ดูท่าแล้ว ศักยภาพของพวกเขาน่าจะแข็งแกร่งมากพอตัว แต่ความสามารถในการจัดการกลับเทียบเท่านักฆ่าที่อยู่ข้างกายเหล่านั้นไม่ได้เลย เหมือนกับคนที่หลับหูหลับตาบำเพ็ญ จนทำให้สมองเลอะเลือนเหมือนในนวนิยายยังไงอย่างนั้น แต่ในตอนนั้นเอง อุปกรณ์สื่อสารของชิเชียวก็ดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็หันไปพูดกับหยางซง ยอดภูเขาถูกปิดแล้ว เดินหน้าได้ ไป เมื่อได้ยินคำพูดของหยางซงที่ดังออกมาจากอุปกรณ์สื่อสาร ฮากาโฮะก็กระโดดพุ่งไปข้างหน้าโดยที่ไม่รอให้ชิเชียวออกคำสั่งแต่อย่างใด จากนั้นก็ตรงเข้าไปในถ้ำทันที เขาเป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถด้านการต่อสู้แข็งแกร่งที่สุดในคนเหล่านี้ ดังนั้น จึงแทบจะไม่เชื่อว่าบริษัทจะให้ชิเชียวซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มมารับหน้าที่เป็นผู้ควบคุมการเดินทางในครั้งนี้ บวกกับที่เขามั่นใจในความสามารถของตัวเองด้วย ดังนั้นในเวลานี้ จึงไม่ยอมฟังคำสั่งของชิเชียวแต่อย่างใด เฮ้ยไอ้เจ้างั่งเอ้ย เมื่อเห็นฮากาโฮะพุ่งตรงเข้าไปในถ้ำ ชิเชียวที่ยังเตรียมแผนการจู่โจมไปทีละขั้นตอนอยู่นั้น ก็อดที่จะด่าทอออกมาไม่ได้ หลังจากนั้นก็พุ่งตรงไปข้างหน้าตามไปทันที ไม่ว่าจะยังไงเธอก็เป็นผู้ควบคุมภารกิจในครั้งนี้ ถ้าภารกิจในครั้งนี้ล้มเหลวแล้วก็ ภาระหน้าที่ก็ต้องตกไปอยู่บนบ่าของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮากาโฮะ ถึงแม้ว่าเจ้านี่จะปากเสียมากก็ตาม แต่ในตอนทำสงครามสู้รบ กลับสามารถฝากชีวิตไว้ที่เขาได้ ดังนั้นเธอย่อมไม่อยากให้เจ้าคนที่น่าปวดหัวคนนี้มาเสี่ยงอันตรายเองโดยเด็ดขาด และในเวลาเดียวกัน ตัวลัวก็ไล่ตามทั้งสองคนนี้ไป เขาไม่สนใจภารกิจนี้มากนัก เขาสนแค่เพียงว่าเป้าหมายในภารกิจนี้คือใคร เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองก็เท่านั้น ระดับความเร็วของทั้งสามคนนั้นเร็วมาก สามารถพุ่งไปถึงยอดเขาแทบจะในชั่วพริบตาเดียว หลังจากนั้น ชิเชียวก็เดินนำเข้าไปในถ้ำแห่งนั้น ถ้ำนี้มีอะไรบางอย่าง ในชั่วพริบตาเดียวที่เดินเข้าไปในถ้ำ ตัวลัวก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดสังเกต รูม่านตาก็หดลงในทันที ซึ่งแตกต่างจากเจ้าคนที่หลบซ่อนตัวมานานหลายปีที่อยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ศักยภาพร่างกายของตัวลัวที่ผ่านการขัดเกลาอยู่ในสงครามหลายต่อหลายครั้ง ดังนั้น ไม่ว่าจะมีประสบการณ์มากมายแค่ไหน หรือมีระดับการตื่นตัวอย่างไร ต่างก็ยังเหนือชั้นห่างไกลกว่าคนเหล่านี้ ในเวลานี้ ตัวลั่วมองแวบเดียวก็ดูออกในทันทีว่าถ้ำแห่งนี้ไม่ได้เกิดตามธรรมชาติ แต่ถูกพลังภายนอกตัดออกไป ซึ่งสังเกตได้จากร่องรอยของพืชคลุมดินบางส่วน และสีของดินที่อยู่บริเวณรอบๆถ้ำภูเขานี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้ำแห่งนี้ใหญ่โตมากจริงๆ จนกระทั่งทำให้ตัวลั่วนึกถึงสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งขึ้นมาได้ ไม่ผิด นั่นคือสเกลคอลเลอร์ ในจำนวนของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เขาเคยเห็นมา มีเพียงสเกลคอลเลอร์เท่านั้นที่จะสามารถขุดหลุมขนาดใหญ่แบบนี้ได้ หรือว่าในนี้จะเป็นรังของสเกลคอลเลอร์ตัวนั้น หรือพูดได้ว่า ในนี้มีสเกลคอลเลอร์อีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างหลังแล้วก็ เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ตัวลัวก็อดที่จะสั่นสะท้านขึ้นมาไม่ได้ ศักยภาพของสเกลคอลเลอร์ทำให้เขาจำได้ไม่มีวันลืม ถึงแม้ว่าศักยภาพของคนเหล่านี้จะดูเหมือนไม่เลวเลยก็ตาม แต่ปัญหาก็คือ ถ้ายังมีสเกลคอลเลอร์อีกตัว อีกทั้งศักยภาพก็ยังไม่ด้อยไปกว่าตัวที่พบเจอในเรือนจำด้วย เกรงว่าคนเหล่านี้อาจจะไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับไปได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ตัวลัวก็ลดระดับความเร็วอย่างเงียบๆ และในเวลาเดียวกัน ก็ปลดปล่อยพลังจิตออกมา 12 ส่วน เตรียมพร้อมหนีได้ตลอดเวลา เฮ้ย นี่มันอะไรกัน แต่ในตอนนั้นเอง ฮากาโฮะที่เข้าไปในถ้ำลึกก็ส่งเสียงขึ้นมาอย่างฉับพลัน